ก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอ็มคุณเมนะครับนะ ซึ่งคลิปในวันนี้นะ เราก็อยู่กันกับเกมตายอย่าง All Star Tower Defense กันอีกแล้วนะ เออ
แกไม่มีสิทธิ์มาเรียกฉันว่า
เกมตาย เย่ ก็เดี๋ยววันนี้นะ เราจะมาดูตัวละครกันเหมือนเดิมเนาะ ซึ่งตัวละครที่เราจะมาดูกันในวันนี้นะ ก็คือ ก็คือเจ้าคิริโตะเนาะ หรือว่าในเกมชื่อว่าฮิริโตะเนาะ ซึ่งเจ้าคิริโตะเนี่ยก็เป็นตัวละครที่มาจากเรื่อง Sword Art Online เนาะ เออ แล้วก็คิริโตะที่เรามีเนาะคือเลเวลหนึ่งนะ อืม ก็นะนะ คลิปช่วงนี้นะก็จะเป็น All Star ซะส่วนใหญ่นะ เพราะว่ารู้สึกว่า patch นี้ดวงมันเฮงยังไงก็ไม่รู้นะ คือคิริโตะอะออกภายในไม่ไม่เกินสามร้อย Stardust นะ คือมึงเห็นทันจิโร่ป่ะ กูเสียไปเกือบสองสามพันอะเออ หลังไมค์ด้วย เออ รวมหลังไมค์ด้วย กูเพิ่งจะได้เมื่อคลิปก่อนๆนี้เองนะ เออ นั่นแหละนะ ประมาณนั้นนะ ซึ่งอย่างที่บอกไปเนาะว่าวันนี้เราจะมาดูเจ้าคิริโตะนะ ซึ่งคิริโตะเนาะเป็นตัวละครจากตู้ Stardust ใน patch ล่าสุดนะ เออ ตู้ล่าสุดเลยนะ เออ นั่นแหละนะ ก็โอเค เกินมาเยอะพอตัวละ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันแล้วกันเนาะว่าเจ้าคิริโตะร่างแรกเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะ เออ ก็โอเคนะเราก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันเนาะว่าเจ้าคิริโตะร่างแรกเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ เออ มันจะเก่งมันจะโก้เหมือนใน trailer ไหมนะ เออ ก็โอเคนะสำหรับโมเดลคิริโตะก็เป็นประมาณนี้นะ เออ ก็นั่นแหละ เป็นโมเดลแบบสามมิติอย่างเห็นได้ชัดเจนนะ แล้วก็พี่แกควงดาบตลอดเวลาด้วยนะ คือจากที่ดูนะ น่าจะเป็นคนเดียวกันที่สร้างไอ้ซิคาเกโนะใช่ไหมสำหรับเจ้าคิริโตะนะ น่าจะเป็นคนสร้างเดียวกันนะ น่าจะเป็น Galaxy Milk นะ ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ เออ ซึ่งโมเดลพี่แกก็เป็นประมาณนี้นะ กูไม่เคยดู Sword Art Online นะ กูก็ไม่รู้นะว่ามันคือร่างอะไรนะ เออ กูไม่เคยดูจริงแล้วกูก็ไม่เข้าใจด้วยนะมันคือร่างอะไรนะ ก็สำหรับโมเดลพี่แกก็เป็นประมาณนี้นะ ชุด ทรี ดี โอเค โมเดลเอาไปเต็มสิบ เรื่องแอนิเมชันก็เท่ หมายถึงว่าแอนิเมชันยืนเฉยๆนะ มันเท่เว้ย ชุดก็เป็นสามมิตินะ เออ โดยรวมก็เป็นประมาณนี้สำหรับเรื่องโมเดลนะ เดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์ของพี่แกแล้วกันเนาะ เออ ก็โอเคนะสำหรับค่าวางพี่แกเนาะคือที่เจ็ดร้อยห้าสิบนะ เดี๋ยววางกันเลยแล้วกันจึ๊บ นี่ ก็โอเคนะสำหรับร่างนี้เนาะ พี่แกก็จะมีวงเล็บเป็น เวทรัลเนาะ เวทรัลเนาะ เวทรัลแหละ เออ ก็ damage ตัวอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน เนาะ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ แปด วินะ แล้วก็ระยะอยู่ที่ ห้าสิบ เนาะ วางขั้นนี้ไม่มีสถานะอะไรทั้งนั้นนะ แล้วก็ตีเป็นทรงโคน โคนเล็กกระจิตเดียวนะ เดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์พี่แกแล้วกันนะ เออ ไหนดูซิแอนิเมชันเป็นยังไง อ๋อ ก็เป็นการสไลด์เข้าไปแทงมอนเนาะ แต่ตีโคตรช้าเลยปุ๊บ รวมคลื่นดาบแล้วก็เปี้ยงสไลด์พุ่งไปแทงโอเคถือว่าทำได้ดีนะขอดูใกล้ๆหน่อยสิ จึ๊บ รวมดาบ เปี้ยงรวมดาบเป็นสีเขียวเนาะแล้วก็พุ่งใส่มอนนะเอาต่อเลยกันเนาะ จึ๊บโอเคขั้นต่อไปเนาะชื่อท่าว่า element เอ้ย red element เนาะก็จะเพิ่ม damage เป็น หนึ่งแสน ห้าหมื่นเก้าพัน เนาะเพิ่มระยะเป็นหกสิบเนาะแล้วก็ใช้ค่าอัพอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะอัพเลยละกัน จึ๊บก็เปลี่ยนการโจมตีเป็น circle เนาะเออ เดี๋ยวท่าสิ อ๋อก็ยิงเป็นอะไรไม่รู้เหมือนจะเป็นสีออกโทนชมพูชมพูเนาะออกจากมือนะ ดอกไม้เหรอพิวแป๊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 วประมาณนั้นคือกูก็ไม่เคยดูไงกูก็ไม่รู้นะว่าพี่แกทำอะไรนะเออ ปั๊บปิ้ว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  แต่ท่าสวยท่าสวยดีท่าสวยดีประมาณนี้สำหรับท่า Red Element นะนะครับต่อเลย โอเคขั้นต่อไปเนาะชื่อท่าว่า Enchant Skill เนาะก็จะเพิ่ม damage เป็น สามแสนเก้าหมื่นหกพัน เนาะแล้วก็เพิ่มระยะเป็นเจ็ดสิบนะใช้ค่าอัพที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะเออเดี๋ยวอัพเลยเนาะ ปุ๊บโอเคกลับมาตีเป็นโคนเหมือนเดิมไหนดูสิ เฮ้บ วิเท่ว่ะก็คือท่านี้จะเป็นเหมือนการรวมพลังอะไรสักอย่างหนึ่งไว้ที่ดาบนะ แล้วก็ฟันลงไปเปียง เอ้ยเท่เท่เท่เอาเรื่องเท่เอาเรื่อง วูบ แล้วก็ เปียงเออเฮ้ยทำไม นี่แค่ร่างห้าดาวนะมึงก็มีท่าเยอะแยะเลยนะเออเดี๋ยวต่อเลยนะ ปุ๊บ ปุ๊บก็โอเคนะสำหรับขั้นต่อไปเนาะชื่อท่าว่า Rage Nail นะก็จะเพิ่ม damage เป็น หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น เนาะเพิ่มระยะเป็นหนึ่งร้อยนะแล้วก็ใช้ค่าอัพที่ประมาณ ห้าแสนสองหมื่น เนาะเอออัพเลยเนาะ ปุ๊บตีเป็นโคนเหมือนเดิม ปุ๊บ Rage Nail อ๋อก็โอเคคราวนี้รวมดาบเป็นสีแดงนะแล้วก็แทงมอนเนาะอุ้ยเปลี่ยนชุดด้วย เปียงอุ้ยเท่ว่ะ อีกทีดิ ไปเปลี่ยนชุดด้วยนะ เปียง โอ้นี่ขนาดร่างห้าดาวนะแม่งยังเปลี่ยนแอนิเมชันเยอะขนาดนี้เดี๋ยวเขาดูหน่อยดิว่าร่างอื่นมันเปลี่ยนอ้าววางได้ตัวเดียวมันเปลี่ยนชุดหรือเปล่าหรือว่าเปลี่ยนแค่ขั้นท้าย อืม ขั้นนี้ไม่เปลี่ยนอ่า Red Element เปลี่ยนไหม ปุ๊บ Element ไม่เปลี่ยน Enchant Enchant เปลี่ยนไหม โอเค Enchant ไม่เปลี่ยนสรุปเปลี่ยนแค่ Rage Rage Spike อะไรสักอย่างนะเออ ก็โอเคนะสำหรับ damage อัพตันของเจ้าคิริโตะร่างเวทรัลเนาะหรือว่าร่างแรกนะอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเนาะ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่แปดวินะแล้วก็ระยะอยู่ที่หนึ่งร้อยเนาะอัพตันไม่มีสถานะอะไรนะตีพื้นอย่างเดียวเนาะแล้วก็ตีเป็นทรงโคนค่อนข้างเล็กนะเอออันนี้คือ damage ที่รวมกับค่า category leader แล้วนะแล้วก็เลเวลหนึ่งนะเออก็ประมาณนี้นะสำหรับร่างเวทรัลเนาะเดี๋ยวเราไปดูร่าง อีโว ของพี่แกเลยละกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะเออแค่ร่างแรกพี่ก็เท่ขนาดนี้แล้วนะอืม ก็โอเคนะเราก็เข้าเกมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันเนาะว่าเจ้าคิริโตะร่างที่ อีโว ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะเออมาดูดิว่าร่างเนี้ยจะเท่กว่าร่างแรกป่ะนะเออก็โอเคนะสำหรับโมเดลพี่แกก็เป็นประมาณนี้นะพอร่างเนี้ยปุ๊บพี่แกจะถือดาบสองเล่มแล้วนะเออเมื่อกี้ถือดาบเล่มเดียวเนาะคือกูก็ไม่เคยดูนะกูก็ไม่รู้ว่าไอ้ดาบ สองเล่มเนี้ยมันมีความสำคัญยังไงบ้างนะเออแล้วก็เหมือนชุดพี่แกจะเปลี่ยนไปนะเหมือนชุดพี่แกจะเปลี่ยนเป็นสีดำมั้งนะเออ แล้วก็ละท่านี้เอ้ยไม่ดิ หมายถึงร่างเนี้ยมันไม่มีท่าควงดาบนะเออแล้วเหมือนตรงในหัวพี่แกมีอะไรค้ำๆอยู่นะอันนี้คือไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ บั๊กหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะเออก็โดยรวมโมเดลร่างนี้ถือว่าค่อนข้างแข็งไปหน่อยนะเออ ก็นั่นแหละประมาณนี้นะสำหรับเรื่องของโมเดลพี่คิริโตะเขานะเออ ก็โอเคนะสำหรับค่าวางของร่างนี้อยู่ที่ สี่พัน นะคือมึงอัพขึ้นมาแบบพุ่งทะยานเลยนะจากร่างเมื่อกี้นะเออ ปุ๊บ โอเค ก็โอเคนะสำหรับร่างนี้เนาะพี่แกจะเปลี่ยนวงเล็บเป็นเลสโรดเนาะเออ ก็ damage ต้นของพี่แกเนาะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย นะ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่แปดวิเนาะแล้วก็ระยะอยู่ที่ห้าสิบนะแล้วก็ไม่มีสถานะอะไรทั้งนั้นเนาะแล้วก็ตีเป็นทรงโคนนะเออก็เดี๋ยวไปดูแอนิเมชันของพี่กันเลยแล้วกันนะอืม อ่าเหมือนแอนิเมชันพี่แกจะเป็นการรวมพลังไว้ที่ดาบแล้วก็ฟันไปอีกแล้วนะ ปุ๊บเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแล้วก็เปี้ยงประมาณนี้สำหรับท่าแรกนะดูอีกทีดิ ชืบ เปี้ยงประมาณนี้ท่าแรกอัพต่อเลย ปุ๊บโอเคขั้นต่อไปก็ชื่อท่าว่า Enchant Skill อีกแล้วนะก็จะเพิ่ม damage เป็น สี่แสนสามหมื่นหนึ่งพัน นะแล้วก็เพิ่มระยะเป็นเจ็ดสิบเนาะใช้ค่าอัพที่ประมาณ ห้าหมื่น นะเออ ปุ๊บก็ตีเป็น Circle นะขั้นนี้ ไหนดูซิ Enchant Skill เออ ก็เป็นการปักดาบไว้ที่พื้นนะแล้วก็มีเหมือนเป็นหนามโผล่ขึ้นมานะ ปุ๊บ ตุ้มโอเคประมาณนี้ก็คือเปลี่ยนดาบเป็นสีแดงแล้วก็แทงปุ๊บก็จะมีหนามโผล่ขึ้นมานะ จึ๊กโอเคประมาณนี้เดี๋ยวอัพต่อเลยนะ ปุ๊บโอเคขั้นต่อไปคือ Hybrid ก็จะเพิ่ม damage เป็น เก้าแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะแล้วก็ใช้ค่าอัพที่ เจ็ดหมื่น เนาะขั้นนี้ก็จะตีแอร์นะ นี่เปลี่ยนไปตีแอร์ละ โอเคอัพต่อเลยปุ๊บ ขั้นต่อไปชื่อท่าว่า Dual Enchant เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเปลี่ยนเอฟเฟกต์ครับพี่สำหรับขั้นที่เขียนว่าไฮบริดนะ โอเคก็จะใช้ดาบอีกอันนึงอ่ะสับลงมาเนาะก็จะมีอะไรไม่รู้ขาวๆพุ่งลงมาจากฟ้านะ เป็นควันมั้งเนี่ยเออประมาณนี้สำหรับท่าที่เป็นไฮบริดนะเฮ้ยเพิ่งรู้เนี่ยว่าไฮบริดเปลี่ยน skill ด้วยนะเออ ก็โอเคสำหรับขั้นต่อไปเนาะชื่อท่าว่า Dual Enchant นะก็จะเพิ่ม damage เป็น หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่น เนาะแล้วก็เพิ่มระยะเป็นหนึ่งร้อยนะแล้วก็ใช้ค่าอัพประมาณ สี่แสน นะเออเดี๋ยวอัพเลยนะ ปึ๊บโอ้ Full เอ โอ อี ว่ะไหนดูสิ Dual เออ มันเหมือนมัน summon ใครขึ้นมาเลยอะ ชึบ อ่ามันเสกใครไม่รู้นะตัวจางๆมานะแล้วก็มีเป็น เป็นเหมือนอะไรไม่รู้แดงๆโผล่ขึ้นเต็มพื้นเลยนะน่าจะเป็นน้ำแข็งปะ ตึม โอ้ แต่ไม่ติดฟีดว่ะแต่ตีแอร์นะ ดูดิ เนี่ยมันเสกมันเหมือนมันเสกใครไม่รู้มาอยู่ข้างๆมันนะนะเออ เนี่ยจางๆเนี่ย นั่นแหละแล้วก็เป็นเหมือนแผ่นน้ำแข็งแดงๆโผล่ขึ้นมานะ คือมึงราดเฮลบูบอยใช่ป่ะเออน้ำแดงเฮลบูบอยแน่ๆเออ ก็ได้แหละนะ damage อัพตันของเจ้าคิริโตะร่างเลสโรสเนาะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่น เนาะ เอส พี เอ หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่แปดวินะแล้วก็ระยะอยู่ที่หนึ่งร้อยเนาะพออัพตันพี่แกก็ไม่มีสถานะเหมือนเดิมนะแต่ว่าคราวนี้ตีแอร์แล้วนะเออแล้วก็อัพตันตีเป็น Full เอ โอ อี นะเออก็สำหรับร่างนี้นะส่วนตัวคิดว่ายังไม่เท่เท่าร่างแรกว่ะร่างแรกมันยังดูแอนิเมชันเท่กว่าเยอะเลยนะเออ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเจ้าคิริโตะเลสโรสเนาะเดี๋ยวเราไปดูร่าง final ของพี่แกเลยละกันนะเออ เยดเคสตาร์คิงก็โอเคนะเราก็เข้าเกมไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันเนาะว่าเจ้าคิริโตะร่าง final เนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะแต่ว่าก่อนอื่นเลยร่างนี้มี Blessing เนาะ Blessing ก็เป็นประมาณนี้จากที่เราใส่เนี่ยนะก็จะเพิ่มปีกขึ้นมาเนาะแล้วก็ท่าค่อนข้างโฉงเชงนะแล้วก็มีเป็นดาบสองดาบนะ ซึ่งก็เหมือนเดิมนะกูไม่รู้ว่ามันคือดาบอะไรนะเพราะว่ากูไม่เคยดูนะแต่ท่าแม่งโคตรเท่เลยแต่ว่ามันติดอย่างเดียวคือใส่ Blessing แล้วเดินโคตรช้าอันนี้คือเดินธรรมดานะปกติใส่ Blessing แล้วมันจะวิ่งไวอะคืออันนี้แม่งเดินโคตรช้าแล้วก็อันนี้คือกดวิ่งประมาณนี้นะสำหรับเรื่อง Blessing เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยละกันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะเออ ก็โอเคนะสำหรับโมเดลของเจ้าคิริโตะร่าง final ก็เป็นประมาณนี้นะแม่งเท่ไปไหนวะบินได้ไม่พอมีปีก มีปีกบินได้เออต้องพูดงี้ดีกว่า คือแม่งเท่นะ แม่โมเดลเป็นสามมิติด้วยมึงยิ่งเท่เข้าไปใหญ่นะสำหรับเจ้าคิริโตะคุงนะ รูปลักษณ์ภายนอกเปลี่ยนไปเยอะเลยตั้งแต่สองร่างแรกนะ เออ ถือดาบคู่เหมือนกันเนาะ แล้วก็มีปีกมีเปิกอะไรประมาณนี้บินได้ โอ้โห มึงเวอร์ไปไหน แต่อย่างว่าเนาะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเกมเนาะ มัน เวอร์ก็ไม่แปลกนะ เออ ส่วนเรื่องโมเดลเป็นประมาณนี้นะ เออ เท่ใช้ได้ เอาเรื่องเลยแหละ เออ ก็สำหรับค่าวางของเจ้าคริโตะร่างนี้เนาะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะ เออ เดี๋ยววางเลยนะ ปุ๊บ โหวงโคตรเล็ก ปุ๊บ อ๋อ แต่พี่แกเป็น Full เอ โอ อี ก็โอเคนะสำหรับร่างนี้เนาะ พี่แกเปลี่ยนชื่อเป็น Star King นะ ไม่เปลี่ยนวงเล็บนะ เปลี่ยนชื่อไปเลยนะ เออ ก็ damage ต้นของพี่แกเนาะอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันหกร้อย เนาะ แล้วก็ เอส พี เอ หรือความโจมตีอยู่ที่ ห้า วินะ แล้วก็ระยะอยู่ที่ สามสิบ เนาะ โคตรเล็ก แล้วก็วางขั้นแรกไม่มี passive ติดตัวอะไรนะ แล้วก็ตีเป็น Full เอ โอ อี ไหนดูท่าสิ มัน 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 มันคืออะไร มัน มันฟันโดยที่มันไม่มีแอนิเมชันเหรอ นี่ยังไง เอาร่างนี้มีปีกนะ เออ เท่ดี เอาใหม่ อ๋อ มัน มันมีเสียงนะ แต่มันไม่มีแอนิเมชันว่ะ คืออะไรอ่ะ คือเชี่ยอะไรนี่อ่ะฮะ เงี้ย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 คือมันไม่มีแอนิเมชันอ่ะ ไม่มีอะไรนั้นอ่ะ มีแค่เป็นคลื่นอะไรไม่รู้ออกมานะ เออ อัพต่อเลยแล้วกันเนาะ ปุ๊บ โอเค ขั้นต่อไปนะ เปลี่ยนท่าเป็น all element เนาะ เพิ่ม damage เป็น หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน เนาะ เพิ่มระยะเป็น หกสิบ นะ ใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะ เออ ปุ๊บ ก็จะเปลี่ยนการโจมตีเป็นแบบ circle เนาะ ฮะ all element ไหน คืออะไรอ่ะ มันเป็นสีสีอะไรไม่รู้เจ็ด หลายๆสีอยู่หลังมันแล้วมันก็พุ่งใส่มอนนะ ไม่เห็นสวยเลย ท่านี้ไม่เห็นเท่เลย อ่ะ อ่ะ particle อะสวย แต่แอนิเมชันไม่เห็นเท่เลย เมียว เออ ประมาณนี้นะสำหรับท่า all element นะ เอาต่อเลย โอเคนะ ขั้นต่อไปชื่อท่าว่า memory เนาะ เออ ก็จะเพิ่ม damage เป็น หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่น เนาะ แล้วก็ nerf ความเร็วโจมตีเป็น สิบสอง วินะ แล้วก็เพิ่มระยะเป็น แปดสิบ เนาะ ใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น นะ เออ ปุ๊บ โอเค ตีเป็น full เอ โอ อี นะ ขั้นนี้ ดูท่าดิ สิบสอง วิอ่ะ โคตรนาน เจ็บ ฮะ ก็จะเป็นเหมือนการเป็นเสกน้ำแข็งขึ้นมามั้ง คืออะไรวะ ตีโคตรนานเลย แล้วก็เสกน้ำแข็งขึ้นมา ปุ๊บ อืม ประมาณนี้เสกน้ำแข็งคล้ายๆไอ้ท่า ไอ้ท่าแดงๆในร่างแรกๆอะ ปุ๊บ ดูแต่ตีนานมาก โอเค พี่แกชูดาบเนาะ แล้วก็เป็นวงๆอะไรไม่รู้อะใต้ตีนนะ แล้วก็เป็นน้ำแข็งพุ่งขึ้นมานะ เดี๋ยวดูอีกทีนึง ประมาณนี้สำหรับท่า Memory นะ อืม อัพต่อ ทึบ ทึบ โอเค ขั้นต่อไปชื่อท่าว่า Release Recollection เนาะ ก็จะเพิ่ม damage เป็น สามล้านห้าแสนหนึ่งหมื่น เนาะ แล้วก็ boost ระยะ ไม่ใช่ดิ เขาเรียกว่า อ่า ปรับอ่า ปรับความเร็วโจมตีเนาะ จาก สิบสอง วิเหลือ เจ็ด วินะ อันนี้เขาเรียกว่า เขาเรียกว่า buff หรือว่า nerf น่าจะเรียกว่า buff นะ เออ ขอเรียกว่า buff buff ความเร็วโจมตีแล้วกันนะ เออ แล้วก็เพิ่มระยะเป็น หนึ่งร้อย นะ ใช้ค่าอัพไปที่ประมาณ หนึ่งแสน นะ เออ ก็ลืมบอกไปนะว่าไอ้ค่า memory นะ ถึงมันจะตีเป็นน้ำแข็งก็เหอะ แต่ว่ามันไม่มี freeze นะ เออ เดี๋ยวอัพเลยนะ ปุ๊บ เปลี่ยนการโจมตีเป็นทรงโคน แล้วก็ใช้ท่าเหมือนเดิมเลย เป็นน้ำแข็ง เออเออ มันมีเสียงด้วยว่ะ คืออะไรอ่ะ ปุ๊บ ไม่ทำอะไรวะ ก็เหมือนดาบข้างหนึ่งของพี่แกเป็นดาบน้ำแข็งปะ และอีกดาบอีกข้างหนึ่งมันเป็นดาบอะไรไม่รู้อ่ะ สีดำๆอ่ะ มันยิงอะไรไม่รู้ขึ้นไปบนท้องฟ้านะ เออ ก็นั่นแหละนะ ท่านี้เท่นะ มีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยนะ คือกูไม่ได้ยินเสียงเอฟเฟกต์ในเกมนี้มานานแล้วนะ เออ ก็นั่นแหละนะ สำหรับดาบข้างหนึ่งตีเป็นน้ำแข็ง อีกข้างหนึ่งตีเป็นอะไรไม่รู้ดำๆพุ่งขึ้นไปบนฟ้านะ เออ โอเค สำหรับขั้นนี้ก็ยังไม่มีอะไรพิเศษนะ freeze ก็ไม่ freeze คือมึงตีเป็นน้ำแข็งอะแต่มึงไม่ freeze นะ เออ ก็อัพต่อเลยละกัน อัพต่อไม่ได้ ตังค์ไม่พอ เดี๋ยวรอตังค์ก่อนนะ เออ ก็โอเคนะ เดี๋ยวต่อจากนี้ก็จะอัพเรื่อยๆจนกว่าจะเปลี่ยนท่าเลยละกันเนาะ มานั่งรอตังค์นี้มันเสียเวลานะ เออ เดี๋ยวตัดคลิปไปเลย <laughs> แล้วมึงขั้นต่อไปเสือกเปลี่ยนท่า แต่ว่ากูไม่มีตังค์ไง รอ รอเหมือนเดิม ก็โอเคนะ หลังจากที่รอตังค์มาแสนเนิ่นนานนะ ก็พออัพละ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมกูถึงไม่ไป เขาเรียกว่าดูในด่านที่ทดลองตัวละครนะ จะได้ไม่ต้องมานั่งรอตังค์นะ ก็มันไม่เฟี้ยวอ่ะ แถมกูลงอย่างเงี้ย กูได้ อี เอ็กซ์ พี ฟรีด้วยนะเว้ยนะ เออ ก็นั่นแหละขั้นต่อไปเนาะ ชื่อท่าว่า Two Star Stream นะ เออ ก็เพิ่ม damage เป็น สิบ ล้านเลยนะ โอ้ เพิ่ม damage มาสองเท่านะ เกือบสองเท่านะ สิบล้านห้าแสนนะ เออ แล้วก็ nerf ความเร็วโจมตีแกเป็น เก้า วิเนาะ เพิ่มระยะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เนาะ ใช้ค่าอัพที่ประมาณ สี่ ล้านนะ อัพเลย ปีอย่าง ที่เป็นโคนเหมือนเดิม ว้าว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  Two Star Stream วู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 ท่าเท่จังวะ ไอ้นารัญชามึงแย่งบทคิริโตะเท่จังเลย เท่จังอ่ะคิริโตะคุง ชิวชิวชิงเร็วกว่านี้คิริโตะทวิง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  ตั้ม ทวิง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  ตั้ม ไอ้เชี่ยเท่จังวะ อีกทีดิ ทวิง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  ตั้ม เออคนนี้เขาทำแอนิเมชันใส่ใจรายละเอียดมากเลยอะชวิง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  ตั้ม ไอ้เหี้ยโคตรเท่นะ ก็โอเคขั้นต่อไปเหมือนจะเป็นขั้นสุดท้ายนะ ใช้ตังค์อยู่ที่หกล้านสามรอเหมือนเดิมข่าวร้ายว่าทุกคน <laughs> เมื่อกี้บ้านแตกก่อนตังจะถึงเว็บอ่าเขาเรียกว่าเมื่อกี้บ้านแตกก่อนจะถึงขั้นสุดท้ายของการอัพเจ้าคิริโตะนะบ้านระเบิดนะเลยต้องมาพึ่งใบบุญจากด่าน train unit นะเออ ก็โอเคเมื่อกี้เหมือนจะติดค้างไว้ที่ขั้นสุดท้ายใช่ปะ มา อัพเลยปึ๊บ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  ปึ๊บ โอเคเนาะขั้นต่อไปนะจะเปลี่ยนเป็นไฮบริดนะก็จะเพิ่ม damage เป็นหนึ่งล้านแปดแสนสี่หมื่นเนาะใช้ค่าอัพที่ประมาณหกล้านสามนะเนี่ยแหละปัญหาเว้ยตังค์ไม่พออัพนะแล้วก็บ้านแตกก่อนอัพเลย ปุ๊บโอเคตันละก็พออัพขั้นนี้พี่แกจะตีเป็นแอร์เนาะแล้วก็ไม่มีสถานะอะไรนั้นนะแต่เหมือนพี่แกบอกว่าคริโตะเมื่อตีติ๊กที่สามหรือว่าการตีครั้งที่สามจะเป็น critical เนาะ damage สามเท่าอะไรประมาณนั้นนะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ <laughs> ก็โอเคท่านี้เหมือนเดิมไม่มีอะไรนะก็เป็นการ เร็วกว่านี้คิริโตะคุงใส่มอนนะ ก็ damage อัพตันเนาะของเจ้า Star King นะหรือว่าเจ้าคิริโตะนั่นแหละอยู่ที่สิบแปดล้านนะสี่แสนเนาะเออแล้วก็ เอส พี เอ หรือความเร็วจะอยู่ที่เก้าวินะระยะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเนาะพออัพตันตีเป็นทรงโคนกลางๆนะไม่เล็กไม่ใหญ่เนาะแล้วก็ตีแอร์ด้วยนะเออแล้วก็ไม่มี passive อะไรทั้งนั้นนะเออก็อันนี้คือ damage ที่รวมกับ Category Leader เนาะแล้วก็อันนี้คือเลเวลหนึ่งนะก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับเจ้าคิริโตะเนาะก็โดยรวมคิริโตะเอฟเฟกต์สวยแอนิเมชันเท่ โมเดลดีแต่ติดแค่ว่ามึงตีเป็นโคน คือตีเป็นโคนอ่ะมันเล่นยากเว้ย มันเล่นยากมากนะพอเอาไปตีเป็นโคนอ่ะเอาจริงๆอ่ะ ดูอย่างกัดดิกัดมันตีเป็น Full เอ โอ อี ใช่ป่ะมันก็เก่งนะเว้ยแต่พอเล่นอินจริงๆอ่ะพอเล่นจริงๆอ่ะโคนจะเสียเปรียบมากๆเลยเอาจริงๆนะเออก็ประมาณนี้นะสำหรับเจ้าคิริโตะร่าง Star King นะเออ ก็โอเคนะจบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้าคิริโตะคุงนะก็อย่างที่บอกไปเนาะดีทุกอย่างเสียอย่างเดียวคือเรื่อง เอ โอ อี เนาะแต่อย่างว่าแหละนะถ้าสมมุติว่า เอ โอ อี เอาจริงๆเป็น เอ โอ อี Circle กูก็ยังไม่โกรธเท่านี้นะ คือมึงมาเป็นโคนแล้วมันเล่นยากไงเข้าใจปะแต่ว่าแหละถ้าสมมุติว่ามาเป็น Circle แล้วแม่งเล็กก็กากอยู่ดี ถ้าจะเป็น Circle จริงๆต้องประมาณโอบิโตะอะไรประมาณนั้นนะ แต่อย่างว่านะเดี๋ยวมันจะโกงเกินนะ เพราะว่าขนาดเลเวลหนึ่งนะ damage ตั้งสิบแปดล้านนะ เออ ก็ได้แหละนะสำหรับเจ้าคีโตะก็เป็นประมาณนี้นะ เออ ก็เดี๋ยวคลิปหน้า spoil แล้วกันเป็นแฮนค็อกเนาะแฮนค็อกตู้สตาร์ดัสนะ คือเป็นตัวละครหนึ่งที่กูอวย ไม่เชิงว่าอวย เป็นตัวละครที่กูอยากได้มากๆ ตั้งแต่เห็น trailer นะ ใช่แล้วกูก็ได้มาแล้วนะ เออ ก็น่าแหละนะสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูเจ้าแฮนค็อกกันละกันนะ ก็คลิปเจ้าคิริโตะเป็นประมาณนี้ ก็ไปละ bye.